หลอกพวกเขาด้วยเหยื่อล่อ มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสี่ไอ้ต้องการความช่วยเหลือ ข่าวร้ายฉันถูกน็อก กำลังถูกยิงใส่
รอบที่หนึ่งเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload กำลัง reload กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังขว้าง Arc Star
ฉันโชคดีแล้วมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม ฉันไปแล้วนะ ศัตรูถูกน็อกแล้ว
พบเป้าหมาย
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ดูเหมือนเราจะกำจัดผู้นำสถิติสังหารแล้ว เจ๋งเลย
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่มีศัตรูอยู่ตรงนี้มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ
กำลัง reload
มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการ กำลัง reload
เจอศัตรู
สังหารถูกกำจัดแล้ว
ดีมากเพิ่มทีมไปช่างน่าตื่นเต้น skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
กำลัง reload มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสี่ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ
ติดตั้ง zipline แล้ว ดูแผนที่สิวง safe zone ถัดกำลังชาร์จเกราะ ดู
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงมีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลังยิงต่อสู้ ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
ฉันกำลังถูกยิงสหายกำลังยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ศัตรูถูกน็อกแล้ว ดูแผนที่สิวง safe zone ถัดไปอยู่ไกลจากที่นี่ ฉันกำลังถูกยิงสหาย น็อกศัตรูแล้ว
คำเตือน
ฉันสังหารศัตรูแล้วหวังว่าลูกของฉันจะเห็นนะกำลัง reload
มี care package กำลังส่งมา
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสองมี care package กำลังมาฉันชอบ item
มี Phoenix Kit ตรงนี้ ไปทางนี้กันเถอะ
กำลัง reload
จัดการบอทขนพัสดุแล้ว
พวกเขากำลังปล่อยเครื่องสร้าง item ลงมา skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
ฉันมีกุญแจห้องนิรภัยแล้ว มีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม
กำลังชาร์จเกราะ ฉันโชคดีแล้วมีแม็กเพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่
ไปเลยพูดทักทายสิ skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว นี่เป็นของขวัญวันเกิดสำหรับคุณ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้มีโดรนพยาบาลนะถ้าคุณต้องการไปเลยพูดทักทายสิ มีกระเป๋าตรงนี้เลเวลสาม
กำลังซ่อมความเสียหายของฉัน
มีเสบียงเพิ่มเติมอยู่ทางนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังใช้ตะขอเกี่ยวกำลังใช้ตะขอเกี่ยว กำลัง reload ฉันไปแล้วนะ
จัดการบอดขนพัสดุแล้ว ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
ฉันชาร์จเกราะอยู่นะ กำลัง reload กำลังขว้าง Arc Star กำลังพบแล้วกำลังโดนยิง
ฉันไปแล้วนะ
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ชาร์จเกราะอยู่นะ
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิงเป้าหมาย
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
ศัตรูถูกน็อกศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ศัตรูแล้วเพิ่มอีกแล้วไปสำรวจทางนี้กันเถอะ
แล้ว
ฉันกำลังชาร์จเกราะ
ฉันกำลังชาร์จเกราะ กำลัง reload ใช้ตะขอเกี่ยวอยู่กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
ถูกพบแล้วกำลังโดนยิง
กำลัง reload
ฉันกำลังยิงแล้วกำลังโดนยิง ฉันกำลังชาร์จเกราะ
พบเป้าหมาย
ฟังนะฉันกำลังถูกยิงใส่ มีศัตรูอยู่ตรงนี้
กำลัง reload กำลัง reload
ฟังนะกำลังนี้กำลังถูกยิงใส่ ศัตรูถูกน็อกดาวน์แล้ว
กำลังยิงโจมตีศัตรู
กำลัง reload กำลัง reload ฉันถูกพบแล้วกำลังโดนยิง ศัตรูถูกน็อกดาวน์เพิ่มอีกแล้ว
เปิดใช้เบรกฉุกเฉินแล้ว
กำลัง reload
แค่รอยถลอกน่ะขอหนึ่งวินาที
กำลังชาร์จเกราะ
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ทำได้ดีมากสังหารผู้สังหารสังหารของตัวนะ
มีศัตรูเข้าในวง safe zone แล้ว
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
มี care package กำลังส่งมา
มี Phoenix Kit ตรงนี้
มี care package กำลังมา
skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว มาเอาของขวัญวันเกิดของคุณไปสิ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสามพวกเขากำลังปล่อยเครื่องสร้างไอเทมลงมา
รถไฟกำลังจะออก สถานีต่อไป สกายฮุก
กำลัง reload ศัตรูกำลังยิงใส่ฉัน ฉันไปแล้วนะ
รอบที่สาม
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลัง reload พบศัตรู
กำลังใช้ตะขอเกี่ยว
กำลังยิง
ศัตรูกำลังยิงใส่ฉันฉันกำลังถูกยิงสหาย
ช่วยด้วย
ศัตรูถูกปิดการทำงานต้องการความช่วยเหลือ ฉันกำลังถูกยิงสหาย
ระวังได้ดีมาก ฟังนะกำลังถูกยิงใส่
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ทีมเดียว